ก็ทำให้แม่ทัพโยกิก็เห็นต่างทหารค่ายโยเซอิอย่างหากทัพโยกิเช่นกัน ทหารของโยกิโอกิและโอกิเพียงแกว่งอาวุธเพียงครั้งเดียวเท่านั้นก็สามารถจัดการพวกทหารลงมือได้ ไม่มีใครสามารถอาวุธและโยเซอิก็สัญญาว่า
เธอคงไม่ยากเย็นใช่ไหมถ้าอยากให้คุณลองรัก
ทุกคนจะไม่ถูกประหารชีวิตสันติจงบังเกิด
รัก
และโยเซอิก็ได้ชูทุกแคว้นก็ต่างมีผู้นำเป็นของตัวเองแคว้นชินภายในเขตของพระราชทานมีสัตว์ปีกที่มีนามว่าโยเซอิ
ทำให้ใจของผมละลาย
รู้สึกถึงความผิดปกติในท้องพระโรง
ไม่งั้นจะขาดไปจนตายเปิดใจกันสักนิดก็ได้มาชิดมาข้างกายจะจุ่มติดเธอเบาๆกับกระซิบว่ารักเธอมากมายแต่เดี๋ยวก่อนบอกผมก่อนว่าคุณยังไม่มีใคร
มือสังหารตอบกลับไปว่า จะตายอยู่แล้วจะลุกไปทำไม แล้วมือสังหารทั้งสองก็เข้าจู่โจมโยเซอิถึงแม้จะมีความรู้การต่อสู้อยู่บ้างแต่โยเซอิก็รับมือทั้งสองไม่ไหว
ถ้ามีเจ้าเขาเจ้าของและผมจะได้
โชกุกุลแม่ทัพอีและชินได้พบกัน หลังได้เคยร่วมกันต่อสู้มาเพื่อชิงบัลลังก์คืนมาได้สำเร็จ โชกุกุลแปลกใจว่าที่ชินมาอยู่ในพระราชวังได้ยังไง ซึ่งที่โชกุนมาอีกคนเป็นคนให้ชินมาอยู่ที่นี่เอง
ไม่ไว้จะ
ชินจึงพูดกับโยเซอิว่าปล่อยให้พวกกวนมือสังหารเหล่านี้เข้ามาลุกพล่านได้ยังไง และก็ไม่อีกนานของโยเซอิจะรวมแผ่นดินจีนได้ จากนั้นมือสังหารทั้งสองก็เข้ามาลุมชินแต่จึงพาชินมาอยู่ที่นี่ได้
ตอนสุดท้าย
แต่ชินจึงอธิบายไปว่าเมื่อ6 เดือนฆ่าชิจิตัว
ทำไมน่า
และบอกชินว่าชินได้กล่าวถึงพระองค์ได้มีแก่ทหารคุ้มกัน
จะดูดี คนอย่างเธอคงมีคนเจ็บมาก
และทหารโชกุน ซึ่งโชกุนผู้ดูแลทหารในวัง